โอเคครับ สวัสดีซาวโยโย่แคมด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์กับน้องนะครับ ก็คือไปกด rank กับน้องนะ แต่น้องมันเผอิญมาบอกว่า น้องมันอะมีเพื่อนอยู่คนนึงที่แบบชอบผมมากเลย แล้วก็น้องมันเพิ่งรู้นะว่าผมเคยไปซูเปอร์เทนมา เดี๋ยวไปดูว่าน้องมันจะเป็นยังไง ขอเข้าตีไปเลย มา น้องไหนเพื่อนเองนี่เอ้ยไหนเองบอกว่าเพื่อนเองเป็น FC พี่อะไหนเชิญมาดิ
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันบอกว่ามันชอบพี่มากผมดูอ่อนอ่อนเปล่าอ๋ออ๋อนี่นี่เชิญไปแล้วพี่แป๊บนึง นี่นี่
ฮัลโหลครับน้อง FC พี่ใช่ไหมน้อง
เอ้ยนี่เลยนะที่กาโปซูเปอร์เทนอะออกซูเปอร์เทนได้ไงครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับฮะ
กากจังวะออกซูเปอร์เทนได้ไง ไก่ชิบหายมา2-1กับกูไหม
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน
สัตว์
เอ้ยน้องใจเย็นดิ เองค่อยๆคุยกันดิ เองมาเดือดอะไรใส่พี่เนี่ย
มา2-2ไหม
เอามาดิน้อง เองปากดีอะไรเนี่ย
มาดิ
เองปากดีอะไรเนี่ยเดี๋ยวจบไม่สวยนะ
สร้าง
เดี๋ยวจบไม่สวยเหมือน KA นะ
มาดิเดี๋ยวให้เพื่อนกูไปสร้างมาดิ
เดี๋ยวจบไม่สวยนะ พูดมากอ่ะ
เรื่องของกูอย่าเสือกให้มากสัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเดือดดิ สร้างมาดิ
เดี๋ยวกูให้เพื่อนกูไปสร้าง
โอ้ โอ้ สร้างมาน้องมา ตอนนี้ผมก็โดนเด็กท้า 2-1 นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ก็ต้องรอลุ้นนะครับ แล้วผมแบบสายเล่นลีกด้วยไม่ได้เล่นไฮอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าผมแพ้มันน่าจะด่าผมยับแน่นอน ก็เดี๋ยวรอมันเชิญมาก่อนนะครับ อ่ะ มาเชิญมาละ ขออนุญาต 2-1 กับพวกเด็กกระโปรงเลยแล้วกันนะครับ กดเลยแล้วกันเนาะ กดเลยกดเลย กดเลย 3 2 1 เจอในเกมครับผู้ มาตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนว่าผมจะไหวกับมันไหม แดง โอ้ยน้องใจเย็นดิ ผมก็เพิ่งมาเล่นในคอมนะ ไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นอะ แดง มาดิ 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 มา มา มาดิ ปากเหรอ ปากเหรอ ปากมากใช่ปะ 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 ปากมากใช่ปะฮะ มึงปากมากใช่ไหม ปากเข้ามาก็ปากดีเลยอ่ะ คือรู้จักกันเหรอฮะ มาวินสองละ มาขอแจมหน่อยละกัน เดี๋ยวตบพวกเด็กร้องใจอีกอะ ไอ้อโลกอะตัวปากดีเลยฮะ เอาโลก่อนแล้วกัน เอาโลก่อนแล้วกัน เอาโลก่อน เอาโลก่อนเอาโลก่อนมา มาอุ้ยมันลุมเลยว่ะ แล้วหนึ่งมา มา อุ้ย ไอ้นี่ตัวปากดีแม่งยิงผมว่ะอุ้ยแล้วแม่งซ้ำศพด้วยลั่นจัดเลยลั่นจัดเลย ขออนุญาตให้ไป2กระทง4กระทงอะไรประมาณนี้นะ ขออนุญาตให้กระทงไปนะ มา คงได้ดีกว่านี้จะสร้างภาพมายา น่าเช็ค FPS มาก เด็กแม่งมีไฟว่ะแดง แดง แดง แดงแป๊ดเลยไม่ตายวะ มา ผมต้องเล่นเชิงใส่มาละ แดง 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 มา ลั่นหน่อยลั่นหน่อย ไหนวะ ไหนวะ เล่นแอบอ่ะมันเล่นแอบทำไมอ่ะ มาดิ แดงแป๊ด แดง โอ้ย2-1ก็เบสิกเหมือนกันอ่ะคือแบบโดนผมตบความหมดอ่ะโอ้ยพวกเด็กปากดีอย่าทำมาเป็นปากดีเลยจับปืนยังไม่มั่นเลยฮัลโหลมาตอนนี้ผมตบมันสองหัวเลยก็ตบสองหัวลูกใต้แล้ว อุ้ยมันอ้อมเยอะ ใจเย็นดิ โรเทส อุ้ยถอยก่อนถอยก่อน เชิงแดง ให้แดงๆเลย แดง แดง แดงแดง แดง โอ้ยอันนี้มันจุกเยอะว่ะอันนี้มันสเต็ปเยอะว่ะ ทรงเยอะเหรอทรงเยอะเหรอ ทรงเยอะเหรอ ทรงเยอะเหรอโอ้ย มาดิมาดิชักแม็กคู่ไปเลย แดง 2-1แม่งโคตรจะ basic อะ แม่งชิวเกินอะแล้วแม่งปากดีใส่ผมอย่างงี้ผมรับไม่ได้ มา ไฮไลท์หรือไฮโลไฮไลท์หรือไฮโลไฮไลท์หรือไฮโล อุ้ย ไฮไลท์หรือไฮโลเนี่ย ไฮไลท์หรือไฮโลเนี่ยอุ้ยหมวกแตกหมวกแตกมาหนึ่งพันหมวกก่อนพันหมวกก่อน เกือบน็อกเกือบช็อก อุ้ยรถตัว M1887 เปิดหัวไปอีมันขยี้ผมยับเลยอะโหล อุ้ยมาดิมาดิ 3-2 ก็ไม่หวั่นอะสกอร์ไหนสกอร์ไหน มา ถ้าแพ้ก็ต้องผมก็ต้องแก้แล้วแบบ 1-1 เรียงตัวอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่ามันลุมผมเสียเปรียบเข้าใจไหม แต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเอา Desert เปิดไกลไปก่อนหนึ่งตัวแล้วค่อยปิดอีกตัวหนึ่งโอ้โหโคตร basic อะเดี๋ยวรอดูนะว่าผมจะทำได้หรือเปล่า มา ผมต่อขอ Desert ก่อน Desert Desert แดง ไม่จัดแดงแดงให้ผมวะ โอ้ยอีกตัวหนึ่งอะ โอ้ย มาไม่หวั่นไม่หวั่นมาดิ Desert เปิดหัวละซองไอ้เชี่ยคน basic อะ หัดทรงตัวก่อนแล้วค่อยมาทรงเยอะ มันไม่เชิญมาวะ ฮัลโหลน้องฮัลโหลน้องว่าไง 4-2 4-3 อ่ะชิวๆอ่ะ 4-2 อ่ะ
เฮ้ยมึงขอโทษพี่เขาเลย
กูไม่ขอโทษหรอกไอ้ควายเอาหัวแข็งมาควายกูแพ้หลายสัตว์เดี๋ยวรอบหน้ามาหนึ่งหนึ่งกับกูไหมไอ้เหี้ยไม่กลัวมึงหรอก
เอาน้องพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะเองก็ต้องขอโทษพี่ไม่ใช่เหรอเอง 1-1 แพ้อ่ะฮะ
เอาเสือกควายแล้วของกูไอ้สัตว์
เอา เลื้อนเหรอเลื้อนเหรอ
เหลือไปทำไม
เลื้อนเหรอเลื้อนเหรอ
มาดิ
หัดทรงตัวก่อนแล้วค่อยมาทรงเยอะอะ โหยแม่งหนีไปเลยอ่ะ แม่งเลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอคลิปหน้าผมมาแก้มันแน่เอ้ยเดี๋ยวผมให้มันแก้แน่เดี๋ยวตบสัก 4-0 อะ ขี้กากจัดแหละ ไปแล้วเจอกันคนดูคลิปหน้า